สายตาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะสร้างความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมโยง และสร้างอิทธิพล นักนำเสนอที่ดีค่ะ จะรู้จักใช้การสบสายตาเพื่อทำให้คนฟังรู้สึกมีส่วนร่วม และเชื่อมั่นในสิ่งที่พูด จากงานวิจัยทางจิตวิทยานะคะ ชี้ว่าคนที่สบตาอย่างมั่นใจจะถูกมองว่าเป็นผู้นำมีเสน่ห์และน่าเชื่อ ขณะที่การหลบสายตาค่ะ อาจถูกตีความว่าไม่มั่นใจหรือไม่น่าไว้ใจได้ ในบทเรียนนี้ค่ะ เราจะมาดูกันถึง Eye Contact Psychology นะคะ การมองตาอย่างไรให้คนเชื่อถือโดยมีเทคนิคด้วยกันที่จะทำให้คุณมองตาให้คนเชื่อถือและตั้งใจฟังได้ แรกค่ะ คือการใช้เทคนิค สามถึงห้า second rule นะคะ เพื่อเป็นเพื่อความเป็นธรรมชาติทำไมต้องใช้เทคนิคนี้ เพราะการจ้องตาที่นานเกินไปค่ะ จะทำให้คนรู้สึกอึดอัด แต่ถ้ากวาดสายตามองเร็วเกินไป ก็จะดูเหมือนไม่มั่นใจได้ วิธีการนะคะคือให้คุณค่ะ มองตาคนฟังทีละคนระหว่างที่คุณนำเสนอ ประมาณ สามถึงห้า วินาทีแล้วเปลี่ยน เมื่อมีผู้ฟังจำนวนมากนะคะ คุณสามารถมองเป็นกลุ่มได้และไล่มองทั่วห้องได้นั่นเอง นี่คือเทคนิคแรกต่อมาเทคนิคที่สองค่ะ นั่นคือ triangle technique นะคะ คือการมองอย่างมืออาชีพ คุณค่ะรู้สึกเกร็งเวลาสบสายตา เทคนิคนี้ค่ะจะช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้น นั่นคือคุณค่ะมองบริเวณตาซ้าย ตาขวาและปากของคู่สนทนาเป็นรูปสามเหลี่ยม สลับตำแหน่งเป็นระยะนะคะ เพื่อให้คุณดูเป็นธรรมชาติ ต่อมาเทคนิคที่สามค่ะ ที่จะทำให้คุณเชื่อถือ ดูน่าเชื่อถือและดูน่าใจฟังสำหรับการออกไปนำเสนอได้ นั่นคือการใช้ Eye Contact เพื่อเน้นจุดสำคัญ การสบตาขณะที่พูดประโยคสำคัญจะทำให้คนฟังนะคะรู้สึกว่าคุณกำลังสื่อสารกับพวกเขาโดยตรง ดังนั้นในระหว่างที่คุณนำเสนอเวลาคุณพูดประโยคสำคัญ ให้คุณสบตาผู้ฟังโดยตรงประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ใช้ Eye Contact ของคุณเพื่อชี้เป้าว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องสำคัญ ต่อมา assignment ค่ะสำหรับใครที่ต้องการฝึกมองตาให้คนนะคะมีความเชื่อถือ assignment นี้คือการฝึกมองตาคนรอบตัว วิธีการนะให้คุณค่ะ ฝึกใช้ three to five second rule นะคะเพื่อเพื่อนหรือว่าคนรู้จักรอบตัวคุณก็ได้ แล้วสังเกตว่าการสบตาแบบมั่นใจทำให้การสนทนาในชีวิตประจำวันของคุณดีขึ้นหรือไม่ ถึงเวลาปลดล็อกศักยภาพของคุณค่ะ กับคอร์สเรียน Master Your Presentation นำเสนอให้โดนใจได้ใจทุกเวที หลักสูตรออนไลน์นี้ค่ะ จะเปลี่ยนคุณให้เป็นนักพรีเซนต์ที่มั่นใจและทรงพลัง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนทุกเวทีให้เป็นโอกาส คอร์สนี้สอนให้คุณนำเสนอได้อย่างมั่นใจ ดึงดูดและโน้มน้าวใจผู้ฟังได้จริง เนื้อหาแน่นเต็มสมัครเลยกับ Speak Spark Present for Future ค่ะ